สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือและองค์ประกอบของโปรแกรม Adobe Photoshop cs ห้า นะคะ ค่ะ เครื่องมือ Tool Panel นะคะที่เห็นแถบตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการวาดภาพ หรือแก้ไขภาพ โดยบนปุ่มหนึ่งหนึ่งนะคะ อาจจะมีปุ่มที่ซ่อนอยู่รวมกันหลายเครื่องมือนะคะ โดยจะสังเกตเห็นดังนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ จะปรากฏเป็นสัญลักษณ์ที่มุมขวาล่างนะคะ ของเครื่องมือนั้นๆ ต่อไปนะคะครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานของเครื่องมือแต่ละเครื่องมือนะคะ อันดับแรกนะคะ ที่ชี้อยู่นี้นะคะก็คืออเครื่องมือที่ใช้งานในด้านย้ายภาพนะคะ หรือเขาเรียกว่า move ใช้สำหรับย้ายพื้นที่ที่เลือกไว้ของภาพนะคะ หรือย้ายภาพใน layer หรือย้ายเส้นไกลนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือตัวนี้ แล้วส่วนที่สองนะคะ เครื่องมือตัวนี้ที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมเส้นขีดต่อปะตรงนี้นะคะ ก็คือเครื่องมือ Marquee นะคะ คือใช้สำหรับเลือกพื้นที่บนภาพ เป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีนะคะ ก็จะสามารถเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นเลือกแถวคอลัมน์ขนาดหนึ่งพิกเซลนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ส่วนที่สามนะคะก็คือเห็นเป็นรูปเชือกนะคะที่เหมือนผูกนะคะ ตรงนี้ก็คือ Lasso นะคะ โดยใช้เลือกพื้นที่บนภาพเป็นแนวขอบเขต ไม่ว่าจะแบบเขตแบบอิสระนะคะ ก็จะมีเครื่องมือดังนี้ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการใช้เลือกพื้นที่ด้วยวิธีระบายบนภาพหรือเลือกจากสีที่ใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี้นะคะ Magic Magic Wand Tool ตัวนี้ ส่วนต่อไปนะคะก็คือเครื่องมือ Crop Tool ตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการใช้ตัดขอบภาพนะคะ แล้วส่วนตัวนี้นะคะที่คล้ายๆตัวดูดสีนะคะ ก็จะเรียกว่า Eyedropper นะคะ คือใช้เลือกสีจากสีต่างๆบนภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพบนหน้าจออย่างนี้นะคะ เราก็สามารถคลิกดูดไปได้ เพื่อที่จะนำไปวางหรือไปตกแต่งสีนะคะ แล้วเครื่องหมายต่อไปนะคะที่เห็นเป็นเหมือนพลาสเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Highlight Brush นะคะ คือใช้ตกแต่งลบรอยตำหนิในภาพนะคะ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆ อย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น Red Eye Tone นะคะ คือสามารถแก้ไขภาพต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นตาแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ลบรอยก็สามารถใช้ได้ ส่วนที่เห็นเป็นรูปการนี้นะคะ ก็คือ Brush Tool ก็ใช้ระบายลงบนภาพนะคะ มีหน้าที่ระบายภาพระบายสี และส่วนที่เห็นเป็นเหมือนแปรงตัวนี้นะคะ ก็คือ Clone Step นะคะ ใช้สำหรับใช้ทำสำเนาภาพโดย Copy ภาพจากบริเวณอื่นมาระบายนะคะ หรือระบายด้วยลวดลายนั่นเองค่ะ ส่วนต่อไปนะคะที่เห็นมันเป็นพู่กันและมีลูกศรนะคะ ย้อนอย่างนี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ใช้ระบายภาพด้วยภาพของขั้นตอนเดิมที่ผ่านมา หรือสามารถที่จะย้อนกลับไประบายภาพเดิมได้นะคะ ก็คือ History Brush นะคะ คือตัวนี้ และส่วนต่อไปก็คืออที่เห็นเป็นอย่างลบตัวนี้นะคะ หรือ Eraser นะคะ ก็ใช้ลบภาพบางส่วนที่ไม่ต้องการนะคะ เราก็สามารถลบหรือตัดออกได้ และส่วนต่อไปนะคะที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเหมือนมีการไล่ระดับของสีใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะเราก็คือเครื่องมือ Gradient นะคะ คือใช้เติมสีแบบไล่ระดับโทนสีหรือความทึบนั่นเองนะคะ ก็เราคลิกเครื่องมือตัวนี้ก็จะแสดงแถบให้เลือกนะคะ เราต้องการแถบทึบหรือขอบทึบแบบไหนสว่างแบบไหนก็สามารถเลือกได้ ต่อไปนะคะก็คือเครื่องมือที่เห็นเป็นคล้ายๆหยดน้ำนี่นะคะ ก็คือ blur นะคะ ใช้ระบายภาพให้เบลอนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ต้องการภาพที่เบลอก็สามารถตรงนี้ได้ ต่อไปนะคะที่เห็นเหมือนแว่น หรือคล้ายๆกลมๆอะไรเงี้ย ก็คือเครื่องมือ Dodge นะคะ คือใช้ระบายเพื่อให้ภาพสว่างขึ้น หรือมืดลงนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปนะคะ ที่เห็นเป็นอ่าปลายปากกาแบบนี้นะคะ ก็คือ Pen Tool นั่นเอง ซึ่งใช้วาดเส้น Path นะคะ ตัวนี้เลย ต้องการที่จะวาดก็มีให้เลือกเครื่องมือให้เลือกมากมาย ต้องการใช้เส้น Path วาดแบบไหนนะคะ ส่วนต่อไปนะคะที่เห็นเป็นตัว T ใหญ่นี้ก็คือ Horizontal Time นะคะตัวนี้ ก็ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษรหรือข้อความลงบนภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ที่เห็นเป็นลูกศรนี้นะคะก็คือ Pen Selection นะคะ คือใช้เลือกและปรับแต่งรูปทรงของเส้นพาธนั่นเองค่ะ ต่อไปที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็คือ Rectangle นะคะ ใช้วาดรูปทรงเลขาคณิตหรือรูปทรงสำเร็จรูปนั่นเองนะคะ ก็สามารถคลิกเลือกได้ว่าต้องการที่จะเลือกวงกลมหรือสี่เหลี่ยมหรืออะไรนะคะ สามารถแทรกไปวาดได้ค่ะ แล้วต่อไปที่เห็นเป็นเครื่องมืออรูปมือแบบนี้นะคะ หรือ hand tool นั่นเอง คือใช้เลื่อนดูส่วนต่างๆของภาพได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเราแทรกภาพมาก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะคะ แล้วต่อไปที่เห็นเป็นแว่นนี้นะคะก็จะคือ zoom to เมื่อเราคลิกก็จะมีหน้าที่ในการซูมภาพนะคะ ไม่ว่าซูมขยายนะคะ ก็สามารถคลิกตัวนี้ได้ ถ้าจะซูมภาพก็บวกนะคะ zoom in ถ้าจะลดลดขนาดของภาพย่อลงนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ ที่เห็นเป็นเครื่องหมายลบนะคะ ก็จะเป็นซูมเอา ส่วนต่อไปนะคะที่เห็นเป็นแถบสีตรงนี้เมื่อเราคลิกแล้ว ก็จะเห็นหน้าต่างเด้งขึ้นมานะคะ ก็คือเครื่องมือ foreground color หรือ background color นะคะ ก็จะใช้สำหรับกำหนดสีนั่นเองค่ะ ก็สามารถเลือกได้นะคะเลือกกำหนดสีได้กำหนดสีที่เราต้องการก็สามารถเลือกได้นะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องมือที่เห็นนี้นะคะก็คือ edit ก็สามารถปรับแก้ไขภาพหน้าจอได้นะคะโดยอัตโนมัติ โอเคค่ะ วันนี้นะคะที่ครูอธิบายวันนี้ นักเรียนก็คงจะนำความรู้ที่ได้วันนี้นะคะนำไปใช้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ